มาแล้วครับเต็มเลยครับอู้นี่กำลังสิตายแน่ว่าตายแน่ครับ ใส่งามๆเลยครับ อู้ นี่พี่น้อง ท่านตายครับตัวนี้อู้ ใส่งามๆเลยครับ ตัวนี้ครับพี่น้องนี่ผมได้ยินเสียงดินตั้งแต่ตอน ผมใส่มาท่านแล้ว อู้พี่น้อง เกือบหลุดพี่น้องอู้ตัวนี้ไหม ตาย มันตายไว้แล้วครับพี่น้อง ตายเป็นโฟม มันขึ้นหายใจไว้เลยนะครับ อู้ ตัวปลาครับ ตัวนี้ลอยขึ้นมาข้างเทิงได้ครับบ่ตายครับผมนี่ นี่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  นี่ครับ ใส่งามๆครับ สวัสดีครับผมพัดเตาหากินเลาะทุ่งครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุหมองสุบอนกันแล้วกันนะครับสวัสดีไปทาง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งแล้วก็ เอฟ ซี ทางแฟนเพจหากินเลาะทุ่งน้ำแน่กันแล้วกันครับ วันนี้ก็มาพ่อพี่พ่อน้องอีกคือเก่าครับผม วันนี้พาพี่พ่อน้องมาใส่เบ็ดโฟมคือเก่าครับผม พ่อกันอยู่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรคือเก่าครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาหมายเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาหมายทางฝั่งทางหมู่แปดนะครับ นี่ ลงทางลาดน้ำกับฟ้านะครับพี่น้อง เป็นหมายใดเดี๋ยวพาพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับ นี่นะครับ หมายเฮาครับพี่น้อง เป็นไม้ สะ เก่าอยู่ในเขื่อนนะครับ เป็นปลากระชูดอีกคือเก่านะครับพี่น้อง สระบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับใส่เบ็ดได้ประมาณสามสิบหลังนี่แหละครับ คิดว่า แต่มันมีสองสระครับอีกทางอีกสระหนึ่งอยู่ทางในนะครับเดี๋ยวให้ใส่ สระนี้ก่อนนะครับแล้วจังสีขี่รถเข้าไปใส่สระในอีกสระหนึ่งนะครับ เบ็ดประมาณ เจ็ดสิบหลังนะครับสองสระคิดว่าคัน บ่หมดกับบ่เป็นหยังนะครับเราก็ ใส่ตามที่มันใส่ได้นะครับ ผมมาเลาะเบิ่งหมู่บ้านนะครับไม้นี้ เลยมาลองเบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันสิหมานบ่ครับ เห็นปลามันขึ้นบ่อนแน่อยู่นะครับ การที่เรา อ่านหมายเป็นนี่ก็สำคัญในกันด้วยพี่น้องสังเกตว่ามีปลาขึ้นมีปลาบ่อนนี่ก็ อาจจะได้โตนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไป ใส่กันเลยครับผม ครับก่อนอื่นเราก็หาเหยื่อก่อนครับ อู้ นี่ครับเหยื่อ งุ่มเบิ่งครับไม่มีพอ นี่ นี่ครับพอพอได้อยู่ครับเหยื่อครับ นี่เหยื่อกำลังโต งามพอดีเลยเลยครับพี่น้อง สาเลิกอยู่ด้วยครับสานี่ เป็นฟังขังฟังเป็นเป็นหินครับพี่น้อง ปลากระฉูดอีกคือเก่าครับแต่ว่ากระฉูดบ่ค่อยหนาปานใดครับ มีห้อยคนมาใส่บ่ครับ คนมาเก็บผักบุ้งครับนี่ ครับพอเนี้ยเขาเก็บไว้ครับเผื่ออันบ่มี อู้น้ำน่าจะเลิกอยู่เลยพี่น้อง คุณ น้ำเลิกครับพี่น้องน้ำเลิก อู้ น้ำเลิกครับน้ำเลิก นี่ครับพี่น้อง แกเอาหัวแบบนี้ครับเอาแต่หัวเลยครับพี่น้อง อืม เบ็ดเท่ากับ เบ็ดเบอร์สองโอนะครับตาละข้าง เกี่ยวยังแบบนี้เลยครับนี่ สายยาวประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเส้นเลยครับ เดี๋ยวลงไปเลยครับนี่ อย่างเงี้ยถึงพื้นเลยครับ หลังจากนั้นก็พันไว้ครับ หาต้นกระชูดแข็งๆนะครับพันไว้ เผื่อตัวใหญ่มันกินนะครับมันจะได้บลากหนี้นะครับ นี่นะครับวิธีใส่ของเราครับ ง่ายๆครับผม บักหอยกับพ่อมีแน่อยู่ครับ ไม้เป็นฟังสานะครับฟังสั้นพี่น้องน้ำ น้ำมันลึก ดงกระฉูดทั้งนั้นเลยครับ กินยากเลยครับไม้นี่ นี่มาคนเดียวนะครับพี่น้อง ทีมงานมาได้มานำแล้วครับ เขาพักผ่อนกันนะครับ เขาเมื่อยเขา นี่ครับไม้สวยๆเลยครับพี่น้อง หลายคนมองขามนะครับไม้นี่คนขี่รถผ่านกันหมดนะครับ เบิ่งว่ามันสิมี แต่มีโตกินให้บ่ครับ หนีมาสายในเล็กน้อยครับ ฝนตกแต่เช้านะครับพี่น้องเลยบ่ได้ไปขายของ ครับหลังจากเขาใส่สระนี้แล้วแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะไปใส่อีกสระหนึ่งข้างในนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไฟเบิ่งอีกสระหนึ่งครับ อืม เสียงปลาบอดคือจังปลาติดเบ็ดนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะฝ่าไปใส่สระนั้นเขาจะฝ่ากลับมายามเลยนะครับ บ่เอาไว้ล้นนะครับพี่น้องเพื่อมันกินน้ำก้นอย่ามันขาดปลานะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงอีกไม้หนึงนะครับนี่ สระนี่ตรงขามลานสามสิบสองโค้งครับสระสระหน่วยนี้ มายืนเบิ้งหมู่บ้านมีเสียงปลาขึ้นบ่อน ให้เห็นอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะใส่ไม้นี่ อีกนะครับเบ็ดเรือประมาณจัก ยี่สิบกว่าหลังนี่แหละครับ ไม้นี่ก็หกคือกันครับพี่น้องดงกระชูคือกันครับ น้ำลึกครับซานี่ โอ้ งานยากขึ้นครับ หอยกับพ่อได้อยู่ครับนี่ อู้ เสียงปลาขึ้นครับ เอาใส่ตามข้างๆฟังนี่แหละพี่น้อง ปลามันจะเข้ามาตีไข่ตีเครื่องไข่ข้างๆฟังนี่แหละพี่น้อง อู้ สระนี่เคยได้ใส่โลแปดแล้วนะครับตอนน้ำหลายๆ อู้หอยเต็มเลยครับ โอ้ สวยๆครับหมายสวยครับพี่น้อง นี่ครับ เขาจะใส่ตามช่อง ปลากระฉูดเลยครับ ได้รุ่นแน่นอนครับสระนี่ เหี่ยตก เหี่ยหล่นพี่น้อง มืน โอ้ช่องยางสวยงามเลยครับ นี่ครับ หย่อนลงไปเลยครับ ถ้ามีโตกินแน่นอนครับใส่ใส่แบบนี้ นี่ครับเพื่อความบ่ประมาทครับพันไว้ดีๆครับ อู้น้ำลึกเลยครับพี่น้อง ครับหลังจากที่เฮา ใส่เบ็ดแล้วแล้วนะครับเฮาก็สิยามเลยนะครับพี่น้องบ่ไว้โดนนะครับเพราะว่า ใส่ในสระปลาบางทีมันอาจจะกินไว้นะครับเพราะว่ามันมันแคบนะครับปลามันจะเห็นเหยื่อไว้นะครับ เฮาอย่ามันขาดปลานะครับถ้ามันกินนะครับ ใส่สระข้างในประมาณยี่สิบกว่าหลังนะครับสระนี่ใส่หลายอยู่นะครับสระแรก เดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันเลยครับพี่น้อง ว่าสิมาหรือบ่มาจังไดก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับ ใส่เบ็ดแล้วเที่ยงพอดีนะครับพี่น้องเข้ามาหอดสี่โมงเช้านะครับ ใส่เบ็ดแล้วเที่ยงพอดีก็สิยามเลยนะครับมื้อนี้ใส่เบ็ดเจ็ดสิบหลังนะครับพี่น้อง ยามไม้นี่ก่อนครับ เพราะว่าไม้นี้เขาใส่แล้วก่อนนะครับ ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับ ลุ้นน้ำกันครับผม มีปลากินเบ็ดให้บ่ครับ โอ้ยมีหยังกินให้บ่น้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ถือครับบ่ถือ ยามไว้ผดบ่หรือจังใด ก็โดนเติบอยู่นะ สานีมันมีห้อยคนใส่อยู่นะครับฟังทางนั้น ห้อยคนยาง เป็นรองอยู่นะครับ เงียบอยู่ครับพี่น้อง หลังนี้มีลุ้นครับพี่น้อง สายส่องตึงๆอยู่ครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าอยู่หรือไม่อยู่ครับ สายตึงๆอยู่พี่น้องนี่ อยู่บ่ครับ ลุ้นเบิ่งน้ำกันครับ โอ้ผม ใส่พันหลายรอบเลยพี่น้อง ป้องกันอย่างคักเลยครับ สายตึงอยู่ครับพี่น้อง อู้สายยาวน้ำแบบนี้ อู้ อู้พี่น้องเอ้ย อู้อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ อยู่อยู่ครับมาแล้วครับ อู้พัน โอ้ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้องโอ้ตายแล้วเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต แกะเสือกเลยครับ มันดึงขึ้นมายาก นี่ โอ้ย หักทิ้งไปเลยครับไม่ต้องเสียดายครับโฟม เออพี่น้องมาแล้วครับเต็มเลยครับโอ้นี่กำลังสิตายแน่ว่าตายแน่ครับ ใส่งามๆเลยครับ บอกแล้วครับในสระนี่มันเห็นเหยื่อไว้ครับปลา โอ้กินเลือกพร้อมครับ แบบนี้ก็ หวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้อง เต็มแรกแหกหมานมาแล้วครับ ไก่มาตัดเสือกอยู่ครับ ขันสายตึงๆนี่มีรุ่นเลยครับพี่น้อง นี่ขนาดว่าย้ำไว้เลยครับพี่น้องนี่ยังตายมันสิตายแน่บ่ตายแน่บ่รอดหรอกครับนี่ ไปครับรุ่นหลังต่อไปน้ำกันเลยครับ ครับหลังนี่สายตึงอีกแล้วครับ รุ่นเบิ้งครับว่าสิอยู่บ่ครับ โอ้สายตึงเปียเลยพี่น้อง รุ่นน้ำกันครับ ตอนใส่บ่ทันแล้วผมได้ยินเสียงมันดิ้นอยู่นะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันถือเบ็ดหรือว่ามันบ่อน บง อยู่บ่พี่น้องอู้สายก็ตึงครับเถอะ พี่ดึงมาพี่ อู้ ไม้มันหกพี่น้อง อยู่บ่ใส่หรอ อืม อืมอืม อืมใส่หรอ เอออยู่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 พี่น้อง อยู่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  กระชากมือกระชากมือ โอ้ นี่พี่น้อง ท่านตายครับตัวนี้โอ้ ใส่งามๆเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเสือก่อนครับ มาคนเดียวกับสิลำบากเลยครับพี่น้องนี่เรียบร้อยครับ แต้มสวยๆฝากพี่ฝากน้องครับผม นี่ยังบ่ตายครับ นี่ ตัดทิ้งไปเลยครับต้องเสียดายครับนี่ โฟมเราเก็บไว้เลยครับขี้ขาดหาครับ ไปครับลุ้นน้ำกันต่อครับผม หลังนี่สายตึงอีกแล้วครับ รุ่นครับมีรุ่นครับผม เบิ้งครับ สายตึงเปียเลยครับ อยู่ให้บอครับ เอ้ย มาคนเดียวก็สิ ลำบากหน่อยจังหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้สายตึงแห้ง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว แกะเสือก่อนครับตายเรียบร้อยแล้ว หลังนี่ นี่ครับขนาดเอาไว้บนโดนเลยครับพี่น้องนี่ผมได้ยินเสียงดินตั้งแต่ตอน ผมใส่บัทันแล้ว โอ้พี่น้อง เกือบหลุดพี่น้องโอ้ตัวนี้ไหม ตาย มันตายไว้แล้วครับพี่น้อง ตายเป็นโฟม มันขึ้นหายใจไว้เลยนะครับ โอ้ เกือบหลุดพี่น้องดินเกือบหลุดหลุดพอดีเลย ใส่งามๆเลยครับ เกือบโลเลย เสียงดินทั้งหลายอยู่ครับ ลุ้นน้ำกันต่อครับ น้อง เอาอีกแล้วครับหลังนี้ครับนี่ ตัวปลาครับ ตัวนี้ลอยขึ้นมาข้างเทิงได้ครับบ่ตายครับผมนี่ นี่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  นี่ครับ ใส่งามๆครับ ตัวนี้มันขึ้นมา หายใจได้นะครับมันเลยบ่ตาย นี่ ใส่งามๆครับผม เอาใส่ละลงมาใส่ละ โอ้พัน ใส่ถุงเลยครับ ตัวดำเลยครับ น้ำมันใส เรียบร้อยครับ สระแรกเก็บเรียบร้อยนะครับ ใส่เบ็ด ประมาณ สี่สิบกว่าหลังอยู่นะครับสระนี้ ผลงานก็ได้หลายแต้มอยู่นะครับนี่ ใส่งามๆมีเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีกสระหนึ่งทางในนะครับ สระนั้นใส่ประมาณยี่สิบกว่าหลังครับไปเบิ่งว่า สิมานบ่ครับผม ครับมาลุ้นอีกหมายหนึ่งครับนี่หมายสระนี้ครับ สระที่สองครับ สระนี้ใส่ประมาณยี่สิบกว่าหลังนะครับ ลุ้นเบิ่งว่าสิมานหรือบ่มานครับ สระแรกก็ได้หลายแต้มอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งรวมๆเลยครับ เอาแซ่ไว้นี่ก็นะครับนี่ ผมใส่น้ำเครื่องปลานะครับนี่หลังแรก ปลามันเข้ามาไข่อยู่นี่ ตีเครื่องไข่อยู่นี่นะครับ มันบกินครับพี่น้อง อืมมันแล่นออกไปนะครับมันตกใจ บกินครับผม หลังนี้น้ำกันครับ แถมแรกของสระที่สองสิมาบ่ครับเบิ่งครับสาย ตึงๆอยู่เลยพี่น้อง อู้อู้ อู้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  อู้พี่น้องอู้อู้อยู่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  อู้อู้ยังมาตายครับ อู้ เสียงงามๆอยู่ครับ ว่าแต่สิบ่มีแต้มครับสระนี่แห้งเงียบๆหกแห้งครับสระนี่ อู้กิน กินขอบปากเลยครับพี่น้อง เกือบหลุด เรียบร้อยครับผมหกแห้งครับพี่น้องเบื้องไหน นั่งนั่งลงมานี่ไม่มีแผนแนมเห็นเลยครับ เสียงปลาบอลอยู่ครับพี่น้อง ผมอ่านว่ามันสิเข้ามาขางฟังนะครับ ปลาก็เลยใส่ห่างขางฟังนะครับ ครับ รุ่นกันยาวๆครับผม หลังนี้มีรุ่นอีกแล้วครับ หลังนี้มีรุ่นอีกแล้วครับผมนี่ครับสายตึงๆครับ รอรุ่นมันครับอยู่บ่ครับ อยู่โอ้ อยู่บ่ โอ้พันพี่น้อง พันงาไหม โอ้ยตายแล้วครับ ใส่ปลาเค็มครับพี่น้องโอ้กินเลิกอีก ใส่ปลาเค็มใส่ปลาเค็ม เก็บหมดนะครับมันนี้ พอเหล็บปนอยู่นะครับพี่น้อง นี่ อืม เรียบร้อยครับผม หลังนี้สายตึงอีกแล้วครับ <coughs> รุ่นเบิ้งครับ สายตึงอีกแล้ว อยู่บ่ใส่ดอก โอ้ดึกไปไกลแท้โอ้โอ้อยู่บ่เนาะพี่น้อง เออ โอ้ยบ่อยู่พี่น้องขาดปากครับ โอ้เสียดายครับ หาไว้บ่ล้นนั่นยังขาดปากเลยพี่น้อง โอ้ย กินเยี่ยมหมดเลย เป็นตามีใส่โลรู้สะนี่ไหม ไปทางไหนมืดใส่โล ครับตอนนี้เขาก็กู้เบ็ดแล้วแล้วนะครับพี่น้อง เบิ่งผลงานร่วมๆมือนี้ครับ สองสาเนาะครับ อีสาแรกครับผม ใส่สวยๆอยู่ครับ สาแรกปลาคอได้หาแต้มนะครับ เข็งตัวนึงครับผมห้องบริไทย นี่ครับโอ้ปลาเข็งแม่ใหญ่เลยพี่น้อง สาที่สองในสามแต้มครับพี่น้องปลาบอนดีอยู่แต่ไม่ค่อยกินเบ็ดปานใด ลุดลุดส่วนหลายครับนี่ งานร่วมๆกับถือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับพี่น้อง พอได้ปนอยู่นะครับ นี่ครับผลงานรวมๆเฮาครับผม สองสานะครับ ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่นะครับมาแป๊บเดียวนะครับมา ตอนสิบโมงใส่เบ็ดแล้วก็ เกือบเกือบเที่ยงแล้วใส่แล้วก็ยามเลยนะครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่นะครับพ่อได้ปนอยู่นะครับ ในเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งแล้วก็ เพจหากินเลาะทุ่งให้ผ่านเตาน้ำในกันแล้วกันครับผมเขามาแล้วก็ขอให้ลำลำเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมผ่านเตาหากินเลาะทุ่ง ต้องขอลาพี่แล้วน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ